ชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกลุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
That's what I'm talking about. Pump this home, pump this home. Yeah, brother.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีเช้านี้นึกถูกใจอยากเช่ามอไซค์แล้วไปเที่ยวกระบี่ดาวมันละชนะสนใจฝรั่งบอกอย่าไปนะไอ้วันดูสิพอมาถึงฝรั่งตกใจเฮ้ยส้มตำไทยแล้วมันแซ่บอีหลีฝรั่งบอกสบายไม่พรือไม่พรือไม่พรือรอยดีรอยดีชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีกว่ารังกองข้าวชอบกองันชอบลันตาเช้าเรือดีกว่ารังกองข้าว
เจ้าเลยนี่แหละครับเมืองไทยฝรั่งบอกตกใจไทยบอกสบายสบายเจ้าเลยนี่แหละครับถ้าเด็กชอบล็อกลุงแล้วลุงบอกจะทำยังไงเที่ยวเลยเสรีดีจังขนาดผมไม่มีกระตังก็ยังช็อปกันอยู่ในใจก็เจ้าเลยเจ้าเลยมาอยู่เมืองไทยก็เจ้าเลย
I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to walk up in the mall and meet them girl in Siam. I want to go to Thailand. I want to shop in Thailand. I want to go up on the beach and put my feet on the sand. Where the beach them? Shop the taxi them. Which way we go? Which way we go? Ooh. I want to see where we going, Germany. Yeah?
งานเข้าฝรั่งละเสียพาสปอร์ตที่ไม่เฮ้ยมันหายไปไหนโปลิสไทยแล้วเพราะว่าใจดีตามคืนให้ทีไม่ไหวไม่เกินนะ3 วัน 7 วันพาสปอร์ตไปได้จะกลับมาได้ไงคนไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดเมืองไทยเนี่ยเขาว่าสุดยอดจะเข้าจะออกกันรู้สึกปลอดภัย
ฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทยฉันเลยมาอยู่เมืองไทยและสนุกสุขีและมาอยู่เมืองไทย
I like this.